เอามัดคอเป็ดคออุ้ยคลึกๆรอตอนนี้มัอนี่เอามีชาเลนชิมาทามเนาะคือจะได้ว่าเราสิมาทามว่าจะได้จะไปบอยกแต่นี่ได้หน่อยนาไมบอยเป็ดตัวนีกำลังเสียกำลังเสีย มาอนี่ยครัมาถามจวเนาะจวนี่น้อยมีคำถามสีถามตอบตามตรงเลยอะรอว่นรอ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 ดี่สินแดนะว่าว่าอันนี้ไลยลอยบ่ก็เอาว่ากใจแบบซึ้งๆมารอแล้วรอแล้วอ้งนี้เด้อรอบ่รอรอรอทีด้วยนอไอ้รอบ่รอรอทำไรรอแบบ เกินลอยเลยเกินลอยเท่าไยเกินลอยเต็มลอยให้่ลอยหนึ่งเต็มลอยลอยหนึ่งโอ้ยโอ้ยบ่มอีกคนไอ้ชิสูห้าวนะตอนนี้ครับย่างมะขอเพชรรอเกินย่างมากนี่แลมาขอเพชรข้ออุ้ยคลิกๆรอตอนนี้